มาสวัสดีพี่น้องพบพ้อกับไทญ้ออีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้วันหยุดวันอาทิตย์มากินข้าวจานด่วนบ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวจ้ะมื้อนี้ เฮ็ดแต่งานบ้านเนาะหยุดมื้อเดียวนะจ๊ะ คนทำงานประจำเฮ็ด หยุดมื้อเดียวก็อยาก <coughs> ชำระบ้านช่องโอ้ยจักว่าบ้านเก็ดจักว่า โอ้ยโทษๆจักว่าห้องน้ำเนาะพี่น้องหยุดมื้อเดียว ได้เฮ็ดมื้อเดียวก็เลยมื้อนี้บ่ได้มีเฮ็ดกับข้าวก็เลยอาหารจานด่วน อาหารยอดฮิตจะเพื่อนๆกะเพราทะเล กะเพราทะเลไข่ดาว ไข่ดาวทอดเอา โอ้ยโทษ แล้วบัดนี้ก็ผลไม้มื้อนี้ มีแก้วมังกรมีเมลอนนะจ๊ะ มามามาพี่น้องมากินนำกัน ตามด้วยกาแฟแก้ง่วง พี่น้องเอ้ย แล้วก็เดี๋ยวสิมี มังคุดด้วยตบท้ายมื้อนี้สิกินหลาย เติมพลังพี่น้อง เสียพลังงานหลาย เว้าหลายเนี่ยมื้อนี้หาก็ได้กินข้าวอีกแล้ว <laughs> มื้อใดก็ว่ากินข้าวด่วนข้าวด่วนพี่น้อง เนาะ นี่ล่ะ คน เฮ็ดงานบ่มีเวลาบ่มีลูกสาวพี่น้องเอ้ย บ่มีลูกสาวกะบ่มีผู้เฮ็ดซอยเฮ็ดจะว่ามีลูกสาวกะสิเฮ็ดบ่บุสมัยนี้เนาะพี่น้องเนาะเว้าไปกะตามยุคตามสมัยเพิ่นบ่คิดหลาย เฮ็ดแล้วก็มีความสุขเฮ็ดเองก็มีความสุขสบายใจเด้อพี่น้องมา แซ่บๆพี่น้อง อาหารจานด่วนแซ่บคือกัน ยามหิว แต่ว่าก็บ่เท่าเราเฮ็ดกินเองหรอกเนาะ เราเฮ็ดกินเองก็ ถูกอกถูกใจ อยากเติมใดก็ใส่เนาะพี่น้อง ซื้อเขาก็ต้องทำใจอยู่ ไปเจอร้านแซ่บก็แซ่บแซ่บนะ แต่แถวทำงานน่ะแซ่บแซ่บเราเฮ็ด คนอีสานเฮานี่แหละ เฮ็ดรสชาติจัดจ้าน เข้มข้น อันนี้อันบ่จัดปานใด คือบ่เผ็ดอะนะพี่น้อง หรือเพิ่นอันสิให้เราแกล้มน้ำปลาเอาเนาะ พริกน้ำปลานั่นนะ บางเทื่อก็คนที่บ่กินเผ็ดเนาะแต่ว่าเรานี่ก็สั่งเพิ่นว่าเฮ็ดเผ็ดๆเด้อ สงสัยเพิ่นเห็นหน้า <laughs> เห็นหน้าว่าเออสงสัยสิบ่กินเผ็ดเพิ่นนะ พี่น้อง เพิ่นว่าข่อยอั่นไปทางใดก็มีแต่คนทักว่าข่อยคนเหนือบ่หั้นน่ะ หน้าตาไปทางคนเหนือบ่พี่น้องเป็นจั่งใด คือจั่งว่าคนอีสานแคนๆนี่แหละ <laughs> ไทญ้อไทญ้อแคนๆเด้อพี่น้องเด้อญ้อนครพนมเด้อ ญ้อนครพนมทางคอนมาทางสกลนะเขตติดกับสกลนะจ๊ะ ทางใดก็พี่น้องกันหมดเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้าพี่น้องทางไกลทางไกล มากินนำกันมื้อนี้ อยู่ทางใดก็ทุกซอกมุมโลกเขาก็เป็นพี่น้องกันคือเก่านะพี่น้องเนาะ ฮักแพงกันไป คนเฮามันต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แม่นบ่ มนุษย์โลก ชีวิตคนเฮาสิเอาแต่เห็นแก่ตัวแต่คนเดียวอย่างเดียวก็บ่ได้พี่น้อง มันต้องช่วยเหลือกันบางสิ่งบางอย่าง ทำอะไรก็ให้พอดีเพิ่นว่าเนาะ บ้านเมืองถ้าเกิดไม่สามัคคีเพิ่นสิว่า ขอโทษขออภัย ขอกล่าวถึงอันพ่อหลวง ร.9 เพิ่นสอนเนาะ บ้านเมือง หรือว่าประเทศชาติ หรือมนุษย์เฮานี่ล่ะ ชาวบ้านนี่ล่ะ ถ้ามีหยังบ่ซ่อยเหลือกันพี่น้อง มันก็เดินไปบ่ได้ทุกอย่างคือกัน อันนี้เฮาอยู่กันทุกทั่วทุกมุมโลก เฮาซ่อยกัน จับมือกันไป ซ่อยเหลือกันไป ให้คำปรึกษากันไปนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สำเร็จ มันก็สิสำเร็จเบิดทุกอย่าง เฮาสิไปผู้เดียวบ่ได้เด้พี่น้อง เกาะขอนน้อยลอยน้ำ <laughs> บ่ได้เด้อ เกาะขอนน้อยลอยน้ำ ถ้าเกิดสมมุติน่ะ เฮาไปสามคนตกน้ำนี่พี่น้อง ถ้าเกิดเฮามีความช่วยเหลือ ผู้หนึ่งแบบใจร้อน ผู้หนึ่งใจเย็น ก็แบบว่า นี่แหละ มันก็สิซ่อยกันไปได้จั่งซี้นะ กินหลายพันเว้าหลายมื้อนี้พี่น้อง <laughs> บ่ ก็อยากเว้าอยากคุยเนาะ ทัศนคติแต่ละคนเว้ากันแชร์กันเนาะพี่น้อง มันก็สิได้รู้กัน แบบว่าเข้าใจกันซี้นะ คนเฮาอะมีหยังฮักแพงกันไว้อะดีที่สุด คือไทญ้อเนี่ย คือไทญ้อเว้าซื่อเนาะ ไทญ้อมาอยู่กรุงเทพฯอะ บ่ได้คิดว่าสิมาปักหลักปักฐานอยู่กรุงเทพฯพี่น้อง วาสนามันทางพาไปเฮ็ด แต่ว่า คือเฮามีความเอื้อเฟื้อ มีหยังเฮาก็แบ่งกัน มีหยังปรึกษาคุยกันกับเพื่อนบ้านเนี่ย เว้าซื่อ หน่อไม้ไทญ้อเต็มช่องฟรีซอยู่ ก็จะเอามาให้ เดี๋ยวผู้นั้นไปมาก็เอามาให้ ผู้นี้ไปมาก็เอามาให้ ไทญ้อก็ต้มใส่ฟรีซไว้ เผา เผาแล้วก็ต้มใส่ฟรีซไว้ เพื่อเฮาสิอยากซุป อยากแกง อยากหมกก็ได้อะนะพี่น้องเนาะ มีคนหนึ่งเพิ่นขายอันเทิงหมากกล้วยบางอย่างน่ะ เพิ่นสิเอามาให้ตลอดเลย เพิ่นรู้ว่า เพิ่นถามว่า แม่บีม ลูกชายชื่อบีมเนาะ อันนี้เอาไหม โอ้ย เอาหมดนั่นละเลยว่า เพิ่นให้เฮา เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นต้องฮักแพงเฮาแม่นบ่พี่น้อง เพิ่นจะเอาให้เฮา คนเฮาเนี่ย ถ้าบ่ฮักแพงนี่เพิ่นบ่เอาของให้เด้ แม่นบ่ นั่นล่ะ ก็เลยถึงบอกว่า เออ เฮาต้องมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเพื่อนบ้านหั้นนะ เฮาก็เห็นในข่าวนะพี่น้องเนาะ ที่แบบเพื่อนบ้านใกล้กันนะ บ่เอื้อเฟื้อกัน ทะเลาะกัน มีปัญหากัน เห็นแล้วบ่ข่าวนะ ก็บ่อยากเอ่ยพาดพิงเนาะ ที่เพิ่นบอกว่าบ่ให้เอ่ยพาดพิงไปถึงบุคคลที่สามนะ เฮาก็เห็นๆ อยู่นะพี่น้องเนาะ บ่ต้องเว้าหลาย ก็ย้อนว่าความบ่คุยกัน พี่น้อง มีหยังก็อะลุ่มอล่วยกัน คือจอดรถจอดเรือคือกันได้พี่น้อง ในหมู่บ้านไทยญ้อเนี่ย เถียงกันผิดกัน พอดีอันแฟนเพิ่นเป็นประธานหมู่บ้านเนาะ ให้ไปเคลียร์ ไปเคลียร์แล้วก็เคลียร์ให้บ่ได้ บ่ฟังเฮา เฮาบอก เออ ผู้นี้ก็ขยับแน่ ผู้นั้นก็ขยับแน่ เอื้อเฟื้อกัน บ่ฟัง ทะเลาะกัน ย่างกลับค่ะพี่น้อง <laughs> ปล่อยให้เขาเถียงกันโลด เออ แบบนี้ล่ะ เขาถึงว่าฆ่ากันตายย้อนแบบบ่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่น่ะนะพี่น้อง เอาโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไทญ้อเว้าหลาย เดี๋ยวสิรำคาญพี่น้อง อยากคิดแบบ อยากคิดฮอดคิดถึงกันเนาะ เว้ามื้อละเล็กละน้อย ได้ทักทายกัน คอมเมนต์กัน พี่น้องอยู่ทางใด อู้ ไปเบิ่งทางนั้นทางนี้เด้อ ไทญ้อก็สิไล่ๆ ไปบางคลิป ไทญ้อก็บ่มีเวลาเบิ่งเนาะจ้า แต่ว่าพยายามสิไปหาหมู่พวกทุกคน เฮาก็บ่ได้ว่ากันดอก ผู้ใดบางเทื่อเพิ่นก็มาเบิ่งให้เฮาคลิปนี้คลิปนั่น โอเค ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เว้าให้เข้าใจกัน แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ไทญ้อเนาะจ้ะ ไทญ้อยังบ่เป็นอีหยังเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดอีหยังเอฟฟงเอฟเฟกต์ก็บ่ค่อยเป็นเนาะจ้ะพี่น้อง เว้าตรงๆ แล้วไทญ้อเป็นคนตรงๆ จ้ะพี่น้อง แต่ไทญ้อน่ะมีความจริงใจกับทุกคนนะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไทญ้อไปนำกันเด้อ ก็ <laughs> ดึงไทญ้อไปนำแน่ ไทญ้ออยากมีพวก สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ